ใครลอยจากพื้นสูงสุดทีละคนเลยกระโดดขึ้นตรงๆก่อน
อืม
พี่จะแบนก่อน
ดูว่า มึงสูงกับพื้นเท่าไหร่
อ่ะ
โอเค
ประมาณนี้
ไอ้อาร์มอาร์มลองลองกระโดด
อืม
อ่ะมีน
กูโดดแล้วกูโดดแล้ว
มีลองลองหน่อยลองกระโดดเต็มแรงนะขอเต็มแรงนะ มากูกู
ของมึง
อ่ะ
ของมึง
มึงสูงสุดแล้ว มึงสูงสุดแล้ว
ของมึง
ถ้าถ้าดูเป็นไปได้ที่สุด
ลดกล่องได้ไหม
ลองก่อน
อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มามามาไม่เจ็บมา
เป็นไง
มา
เป็นไงอยู่ไหน มือทะลุไปเลย
เฮ้ย มือทำไมตัวกูหนักจังวะ
ได้
พี่เติ้ลมือทะลุไปเลยผมไปที่ไร
แป๊บนึงนะ
เฮียกูอ้วน
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะประเด็นนะประเด็นคือพี่คนที่ safety มัวแต่ save
ปลายนิ้วของท่านแค่กด subscribe ที่ปุ่มสีแดงให้มันกลายปุ่มสีเทา
อ่าง่ายๆกดทีเดียวพออย่าไปกดสองครั้ง
ทำไมกดสองครั้งทำไม
ไม่รู้ไอ้เด็กสมัยนี้ผมกดแล้วครับพี่สองครั้ง
ไม่ได
กดส้องครั้งมัน unsub
ครั้งเดียว
เออ
ตีตายเลยก่อน
เอ้ยกระดิ่งได้ด้วย
ถูกต้อง
เพื่อเวลาคลิปมาจะได้เห็นก่อนคนอื่นนะครับ
เจอก่อนเลยนะครับผมความสนุกไร้ขีดจำกัด
ใช่
อยู่ที่นี่แล้ว